นางสุพรรณี โล่ชัยกูล นามสกุลเดิม วงเสนา เกิดเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสี่ ภูมิลำเนา จังหวัดสระบุรี ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนพิชิตวิทยา จบชั้นประถมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนศาลาแดง จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม ปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ พิษณุโลก ปริญญาโท ได้รับทุนการศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศึกษาต่อในคณะศึกษาศาสตร์ สาขาการสอนภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการทำงาน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เริ่มรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนโคกกระท้อนกิติวุฒิวิทยา อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม จนถึงตำแหน่งอาจารย์สองระดับเจ็ด และปรับเปลี่ยนเป็นครูอันดับคศสาม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี จนถึงปัจจุบัน สถานภาพครอบครัว สมรสกับนายสุภกิจโล่ชัยกูล ข้าราชการบำนาญ อดีตรองผู้อำนวยการ สำนักการศึกษาเทศบาลนครนนทบุรี มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน ได้แก่ นางสาวสุทธินีโล่ชัยกูล และนายจินวัฒน์โล่ชัยกูล ความภาคภูมิใจในชีวิตการทำงาน มุ่งมั่น ตั้งใจในการทำงาน ได้รับรางวัลเกียรติยศ ทั้งในระดับโรงเรียน ระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับกระทรวง รวม ยี่สิบเอ็ด รายการ อาทิ ครูภาษาไทยดีเด่น ครูแม่แบบด้านการจัดการเรียนการสอน ครูดีที่หนูรัก ครูดีในดวงใจ ครูที่ปรึกษาดีเด่นในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้บริหารโรงเรียนดีเด่น ด้านแผนงานและบริหารทั่วไป ครูดีศรีเสาไห้ และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย คติประจำใจ ในการดำเนินชีวิตจะคิดเสมอว่าไม่มีใครที่จะทำอะไรถูกใจเราไปทุกอย่าง แม้แต่ตัวเราเอง ถ้าเราทำวันนี้ดีที่สุดแล้ว ก็ไม่ต้องมานั่งเสียดายเวลาที่ไม่อาจหวนคืนมา
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้
สวัสดีค่ะ คุณครูสุพรรณี โล่ชัยกูล หรือที่นักเรียนเรียกว่าครูน้อย คุณครู เปรียบได้หลายแบบนะคะ บางคนก็บอกว่าคุณครูคือเรือจ้าง คือกระดาษทราย คือปากกา คือยางลบ แต่ในความคิดของคุณครู ครูคือนักปั้น นักเรียนก็เหมือนกับวัสดุที่เราจะนำมาปั้น ถ้าวัสดุนั้นดี ก็จะได้ ผลิตภัณฑ์ที่สวยงาม แต่ถ้าวัสดุไม่ดี คุณครูจะต้องเลือก ต้องกรอง ต้องคัดสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยออกไป ในชีวิตการรับราชการของครู ครูจะมีบ้านอยู่สามหลัง หลังที่หนึ่ง ก็คือโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ที่นั่นเป็นที่ที่คุณครูเริ่ม การสอน ในช่วงของการสอนเนี่ย นักเรียนที่นั่นจะมีประมาณ หนึ่งพัน กว่าคน แล้วก็ เป็นเด็กในสังคมชนบทนะคะ การ ดำรงชีวิตของเขาจะเรียบง่ายใสๆแบบวัยเด็กนะคะ แต่ว่าครูอยู่ที่นั่นประมาณ สามถึงสี่ ปี คุณครูก็ย้ายมาบ้านหลังที่สอง บ้านหลังที่สองของครูก็คือโรงเรียนโคกกระท้อนกิติวุฒิวิทยา อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี ที่โรงเรียนโคกกระท้อนกิติวุฒิวิทยามีเด็กประมาณ เจ็ดร้อย กว่าคน ครูประมาณ สามสิบ นะคะ ในช่วงที่คุณครูสอนอยู่ ก็ เป็น สังคมชนบทอีก อีกที่หนึ่งนะคะ แต่ว่านักเรียนจะมีทักษะในการใช้ชีวิต ถึงแม้ว่าเขาจะเรียนไม่เก่ง แต่หลายๆเรื่องที่เขาสามารถที่จะบอกหรือ เป็น ผู้นำนะคะ สอนคุณครูได้บางเรื่องนะคะ แล้วก็ที่โรงเรียนโคกกระท้อนเนี่ยเราก็จะได้ร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันทำงานมากมายนะคะ ที่คุณครูภูมิใจมากก็คือ เราสามารถฟันฝ่าจนผ่านโรงเรียนในฝันนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยคุณครูก็ย้ายมาที่บ้านหลังที่สามก็คือที่โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม ที่บ้านหลังที่สามนี้นะคะ เหมือนกับเป็นที่ที่คุ้นเคย เพราะว่าคุณครูเรียนจบ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้าที่โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม ก็เหมือนกับการได้กลับมาเที่ยวที่บ้านนะคะ ที่โรงเรียนของ สระบุรีวิทยาคมเนี่ยก็จะเป็นสังคมเมืองนะคะ นักเรียนมีทักษะในการคิด มีทักษะด้านความรู้ แต่ว่าทักษะชีวิตของนักเรียนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ เก่งมากหรือยังไม่เชี่ยวชาญมากนะคะครูก็จะต้องเป็นผู้ที่ชี้แนะกล่อมเกลา นะคะให้นักเรียนจนกระทั่ง จะถึงวาระที่จะเกษียณอายุราชการและในช่วงที่คุณครูจะเกษียณอายุราชการเนี้ยคุณครูก็จะฝากให้เด็กๆว่าการมีชีวิตของเด็กๆที่เป็นขั้นตอนคือสิ่งที่ดีงามที่สุดนะคะเพราะว่าชีวิตเนี่ยมันจะต้องก้าวเป็นขั้นๆไป ตอนนี้หน้าที่ของนักเรียนก็คือการศึกษาหาความรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้ให้มากที่สุดเพื่อที่จะนำไปใช้เป็น บันไดในการก้าวขั้นต่อไปเพราะฉะนั้นนะคะ คุณครูขอให้นักเรียนเนี่ย เก็บเกี่ยวความรู้ของตัวเองให้มากที่สุดเพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์ในภายภาคหน้าแล้วก็ขอให้นักเรียนเนี่ย มีความสุขกับ การเรียนนะคะถึงแม้ว่ายุคสมัยมันจะเปลี่ยนไปอะไรอะไรมันก็จะไม่เหมือนเดิมแต่ถ้าเราทำใจให้สุขเราก็จะสุขกับทุกอย่างค่ะขอบคุณค่ะ
และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอ